เินเสิร์ตนอาไปก่อนนะก้องไหนขอไหคะกต้องไหนอินเสิร์ตก่อนเริ่มต้้งจากซ้ายดีไหมคะได้ครับโอเคซ้ายของใครครัาซ้ายนะคะยกมือต่อเลยนะคะได้เลยครับ อมีพี ah. ma? Ma is she? Is she ่คุณมาอ่าไปชิมามาเลยค่ะปชินกเราต้องยืนยังไงคบอกได้สิได้เลยค่ะพี่ได้ได้ไดโอเคอ่ะเดี๋ยวพี่เป็นล่ามให้อ่ะพี่เป็นล่ามได้จ้ะ 他可第一的啊。我得呃。English OK。不以的。可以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 。可不可以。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  什么意向？就是想要跟大家说明一下。嗯，因为问台本来就是在泰国是在娱乐方面是比较呃发展的走的比较快的一个电视台，也是一个媒体集团。那跟我们 Mango TV 本身的定位和内容是相对比较契合的。那 Amazing Boy Thailand 只是一个开始。

แม็กโก้ทีวีเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับจริงๆแม็กโก้ทีวีหรือหูหนานทีวีเนี่ยเขาทำเขาทำรายการใหญ่ๆมาเยอะมากครับถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆแล้วก็ดูหลายๆรายการไม่ว่าจะเป็นรายการที่พี่นุ่นไปพี่ใหม่ไปเจเจอะไรหรือว่าเกลือเกอะไรอย่างเงี้ยเขาทำรายการแบบนี้ดังๆมาเยอะมากซึ่งเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็อยู่ในแผนเหมือนกันที่จะทำรายการอยู่เรื่อยๆครับกับประเทศไทยครับกับรายการนี้ต้องเป็นศิลปินใช่ไหมใช่เป็นดูโอชัยครับ 啊，还啊，那你们觉得这一次，这一次双人双人啊，汪旺姐，你们觉得这一次双人的比赛，你有什么有什么想法？呃，因为因为之前都是单人的嘛，然后双人的话，第一个是基于我觉得万台有有一个很好的电视剧的基础，然后很多年轻人希望就是一加一大于二的这个核心的一个合作的体验，然后第三呢，我是觉得。 我们可以多一些，呃，未来可以开发的一些合作的项目，包括呃短剧啊，然后依托于这个节目产生的很多见面会啊、演唱会啊，都是以组合的方式来呈现。所以我是觉得这个《The e a r y Morning》就是它是一个全新的一个模式。嗯，ก迎อย่ TV ทำไม他们งไ个้ทำแบบช่องวัน ค่อนข้างรีเยอะมากแล้วก็และมีชื่อเสียมงมากๆนะและการประกวดครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่จบการประกวดแล้วก็ได้รางวัลไปเลยเขามองถึงว่าอยากจะทําซีรีส์ด้วยกันแล้วก็เป็นแบบว่าลองดูว่าพอบคูดออกมามันจะไม่มีดูโอ้ดูโอ้แบบไหนที่จะทําซีรีส์ต่อไปด้วยสหรับตัวเองมาก็เป็นกเช่อในตัวี่เราจะแบบ่ยอหน้อง่อแม่ก่อนคุณแม่เลยครับพี่ก็รู้สึกว่า ปกติเราจะดูหลังจีนเยอะตอนนี้แบบว่าอ้าสู่กบแบงเมืองจีนออกไม่ได้แล้วก็เราด้วยอาชีพนักปันน้นนะ่ะนะหาโอกาสเรี่ยนี้ที่อยากหนึ่งคนไทยไปให้คนจีนได้รู้จักพี่รู้สึกว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสําหรับพี่ปกติพี่ไม่เคยรับอะไรแบบรายการแบบนี้แต่นี้พี่รู้สึกว่าเป็นช่องทางเล็กๆที่ให เด็กไทยได้โกสู่ไชน่าอย่างเงี้ยพี่เอก็เลยมาอย่างเงี้ยคะ่ะเพื่อที่จะได้รู้สึกว่ามันมันเป็นโอกาสเดียวของพี่เออที่พี่เอทำได้ตอนนี้อะ่ะเพราะฉะนั้นมาสมัครกันเยอะๆเลยคะ่ะเงินรางวัลแบบเป็นล้านอย่างเงี้ยคะ่ะและโอกาสได้เป็นนักสแสดงจีนเหมือนพี่บี้ด้วยเหมือมนพี่บี้กายเปดังที่จีนด้วยอ่ะมันเป็นโอกาสเดียวเท่านั้นแหละค่ะที่แม่จะได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วช่วยเหลือทุกคนได้อย่างเงี้ยค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะเปดิปดใจและเปิดโอกาสมาเลยครับมากันเยอะๆเลยครับแค่นี้เองค่ะขอบคุณค่ะเราเก่งไหมครับ โอ้ยน่าจะเป็นมือับมั่งมือต่อนี่ไก็ตามเรงค่ะเลยตั้งชื่อใหม่เป็นเเยอย่างเนี้ยค่ะหรือว่าเอเอยานี้คะนะคีนยเจาหาทอย่างเนี้ยค่ะต่อไปไอเดียกพีเว่าเอเจียเจเอเจียเจ มีชื่อใหม่ในวงการจีนแล้วลีกดังที่เมืองจีนมากนี่น้องต้องน้องต้องฝากเื้อบาดตัวนะเดี๋ยวพี่ไปเดินยืดขาจูมือฝ้ายกับดี่แล้วก็จูมือพีน่าต่อไปไม่ใช่แนะนักแสดงในไทยต่อไปต้องไปยืดขาถึงเมือจีนนะเดี๋ยวจะเดินยืดขายาวนะคะนะคะแล้วจะจูงเออนักแสดงไทยไปจีนได้หมดเลยเดี๋ยวนะคะโอกาสดีมากพี่ฝ้ายว่าเหมาะไหมแล้วพี่ฝ้ายยืดหรือเปล่าคะ ใแบบว่าต like ้องนถึงตอนตัวเองประกวดเห็นภาพเห็ภาพสะท้อนนี่นีมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆสหรับใครที่ตามหาโอกาสตามหาแัยพวกเราก็ยินเทีเรสนับสนุะรับแน่อบี่นจะเข้าค่บีี่บีใช่เพว่าอยากมีเพื่อนคนไทยไปอยู่วงการจีนเหมอนีเหมือนอยู่คนเดียวเหงา บอกว่าเพราะอย่างเด็กไทยก็มีน้องแพทริกน,น้องนายอะไรอย่างเงี้ยที่สร้างชื่อเสียงแต่ว่าบี่อยากดีใจมากที่มีแพลตฟองเพิ่มอย่างไมกเกิลทีวีพราคุณนั้นทีวีเนี่ยถ้าทุกคนทราบก็คือเป็นเป็นรายการบริษัทรายการที่ใหญ่มากๆชาวป,ป,ป,ประเทศจีนนะก็ดีใจมากที่เขาเข้ามาสู่ในประเทศไทยของเราด้วยนะฮะแล้วก็วันนี้ผมมีโอกาสได้เป็นเมนเทอร์กับพี่เอกับพี่ฝ้ายด้วยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทําให้คนจีนรู้จักเรามากขึ้นอีกก้าวหนึ่ง

嗯，我觉得，我只能用一句话来说，叫做一切皆有可能。因为到现在，你要问我说到最终一定会是什么样的呈现，什么样的化学反应，或者什么样的火花，呃，我。

อันนี้เท่าไหร่นะคะ29ยี่สิบเกตุลาใช่ไหมครับได้ครับพี่ไอ้ฝาพี่ฝาให้พี่เป็นตัวแทนน้าฝากเป็นภาษาจีนแล้วพี่ไอ้ฝากเป็นภาษาไทยเลยค่ะยี่สิบเก้าตุลายี่สเก้าตุลาโอเคพี่ไอ้ฝากด้วยนะคะ29ตุลานี้นะคะ Amazing Boy นะคะ on air ทางช่องวันนะคะช่วงเวลา29ตุลาคมเกิดเวลาไหนนะคะช่วงเวลาช่วงเวลาไหนคะ อสี่ทุ่มครึ่งถึงห้านคี้ตุลานี้นะคะสีุ่่มครึ่งถึงห้าทุ่ครึ่งนะคะตรงกับวันพุธนะคะฝากด้วยนะคะรายการ Amazing Boy Thailand นะคะเจอกับเรา3มคนได้เลยนะคะแล้วก็มีหลายคนที่มาร่วมกันเป็นนะคะกับพวกเรานะคะพี่ๆขะใช่ครับใช่ครับช่วยๆฉันวงทุกคนที่มี

จบจากจีนยังไงฮงขอบคุคนะขอบคุณนะขอบคุณนะ